สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสอน การตั้ง Stop Loss นะครับ แล้วก็ บอกความสำคัญของ Stop Loss นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่จะ แนะนำเลยก็คือว่า นักเทรดคนไหนไม่ว่าจะเป็นนักเทรดมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ ที่เข้าไปเทรดในตลาดแล้ว ไม่เวลาเปิดออเดอร์แล้วไม่มี Stop Loss ผมผมแนะนำว่าอย่าเทรดนะครับ เราต้องฝึก ฝึกการตั้ง Stop Loss นะครับ เพราะว่า Stop Loss เป็นสิ่งที่สำคัญมาก Stop Loss ก็หมายถึงการตัดขาดทุนนะครับ เราอาจจะตัดขาดทุนด้วยด้วยมือเราหรือว่าจะตั้งราคาไว้นะครับ ประสบการณ์ที่ผมอยู่ในตลาด Forex มา ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ถ้าไม่ที่ปีที่แปดก็ปีที่เก้านะครับ ประสบการณ์เกือบสิบปีของผมในตลาดครับ ผม ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดออเดอร์แล้วไม่มี Stop Loss นะครับ เพราะคิดว่าเปิดแล้วก็รอจนกว่ามันจะบวก แล้วก็ปิดนะครับ หรือ ลองด้วยวิธีการ เปิดออเดอร์ ทั้ง buy แล้วก็ sell นะครับใน ในเวลาเดียวกัน หมายถึงว่า เราวิเคราะห์มัน ว่ามันจะขึ้นนะครับ เรา buy แต่กลัวมันจะลงก่อนนะครับ เราก็ sell อันออเดอร์ไหนที่กำไรก็ปิดออเดอร์นั้นนะครับ ถ้าสมมติว่ามันลงมา ออเดอร์ที่ sell กำไรก็ปิดออเดอร์ sell แต่อย่าลืมนะครับว่าเรามีออเดอร์ buy ค้างอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าการเทรดแบบ hedging นะครับ อันนี้ผมก็ลองมาแล้ว นะครับ ซึ่ง มันเป็นวิธีที่ไม่ work นะครับ ทั้งการไม่มี stop loss การเทรด ซื้อขึ้นแล้วก็ลงในเวลาเดียวกันนะครับ ทีนี้ผมจะสอนนะครับว่าการตั้ง stop loss ควรจะตั้งยังไงนะครับ เรามีเทคนิคในการตั้ง stop loss ยังไงนะครับ อันนี้ นี่มาดู history ผมนะครับ จะสังเกตว่า ทุกออเดอร์ผมนะครับที่เปิดมานะครับ ถ้าไปดูประวัติย้อนหลังนะครับ ก็มี stop loss หมดนะครับ ผมจะใส่ stop loss หมดเลยนะครับ ทุกออเดอร์เลยนะครับ บางออเดอร์ผมก็ปิดกำไรแค่สามเหรียญก็เอานะครับห้าเหรียญก็เอา เพราะว่า ผมถ้าเกิดเราคิดว่าถ้า คือออเดอร์นี้นะครับ ผมจำได้ว่า มันทำให้ผมติดลบก่อน เยอะเหมือนกันครับ ประมาณประมาณร้อยกว่าเหรียญนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ พอมันลงมานะครับ จริงๆแล้วมันมันก็ลงนะครับ มันก็ลงตามนี้คือ G คู่เงินปอนด์กับฟรังก์สวิสที่ผม sell เมื่อเมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วมันก็ลง แต่ว่าก่อนที่มันจะลงมัน rebound ขึ้นไปก่อน ดีว่ามันมันไม่ผ่าน trend line นะครับ มันไม่ผ่าน trend line กำไรผมก็เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันตลาด Forex นะครับ มันเป็นตลาดเก็งกำไร เราจะถือนานไม่ได้เหมือนเหมือนหุ้นนะครับ ถ้าหุ้นนี้เราอาจจะถือไว้หลายๆเดือนนะครับ ถือไว้จะเป็นปีหรือว่าหลายปี แต่อันนี้มันเป็นตลาดเก็งกำไร จะสังเกตนะครับ ทุกออเดอร์เนี่ยนะครับ ผมใส่ Stop Loss หมดเลยนะครับ ใส่ Stop Loss หมดเลย แล้วแล้วผมมีเทคนิคยังไงในการตั้ง Stop Loss นะครับ อันนี้ก็มีออเดอร์ที่ผมเปิด ทิ้งไว้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ แล้วก็ ผมเปิดออเดอร์ sell จี ยู อันนี้มีออเดอร์ค้างไว้นี่ก็บวกอยู่ นะครับ ผมก็เล่นตาม ตามเทคนิคครับ ใช้ trend line ในการ เข้า ออเดอร์นะครับ ที่ผมเข้า sell จี ยู เพราะอย่างนี้ครับที่มันเป็นเทรนลง นะครับ เป็นเทรนลงแล้วก็ time frame หนึ่งวันนะครับ เส้น Sto มันขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ อย่างแท่งนี้ มันขึ้นไป เลยจุด overbought ไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าเส้น stochastic มันขึ้นมาเหนือ แปดสิบนะครับ อันนี้มันเลยมันเลย แปดสิบ ไป จะเลย เก้าสิบ แล้วด้วยนะเขาเรียกเรียกว่าตรงจุดนี้เป็นจุด overbought นะครับ โดยธรรมชาติของมันมันจะต้อง rebound ลงมา แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ มัน rebound ลงมาเนี่ย มัน rebound ลงมาตอนนี้นะครับ ถ้าเราลากเส้น trend line นะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นเทรนขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้สังเกตนะครับว่า กราฟใน time frame สี่ ชั่วโมงของ จี ยู นะครับ มันกำลังจะ ทะลุเส้น trend line ลงมานะครับ ถ้ามันทะลุลงมาเนี่ยนะครับ มันจะมาทดสอบเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า กว่าๆนะครับ ผมก็เลยที่ผมตั้ง Stop Loss ที่ หนึ่งจุด หกศูนย์เก้าสามสี่ นะครับ เรามาดูกันนะครับ Stop Loss คือผมเส้นเส้น Stop Loss ของผมเส้นตรงนี้นะครับ เส้นปะสีแดงตรงนี้นะครับเนี่ยผมเอาเส้นตัวนี้มาขีดไว้ตรงนี้ ที่ผมตั้ง stop loss ตรงนี้เพราะว่านะครับผมลาก trend line แล้วนะครับถ้ามันทะลุ trend line ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ มัน มันจะ มันมันมันจะไม่เอ่อไม่ไม่ลงแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะลงมา หาราคาที่ผม เปิด sell ไว้เนี่ยก็ก็มีน้อยนะครับผมเลยตั้ง stop loss ที่ประมาณนี้คือคือถ้ามันหลุดตรงนี้ไปแล้วขึ้นไปด้านบนเนี่ยครับโอกาสที่จะมันกลับกลับลงมาอีกเนี่ยนะครับก็ก็มีน้อยนะครับ มันก็จะไป มันมันก็จะขึ้นไปนะครับถามว่าขึ้นไปเปอร์เซ็นต์ที่ถ้าตามเทคนิคคือมันจะขึ้นไปสูงกว่าตรงจุด จุดที่มันทำ high คราวที่แล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นไปอีกทีนะครับมันจะขึ้นไปสูงกว่า high คราวที่แล้วหรือไม่ก็ไปทดสอบ high เดิมของมันนะครับจุดสูงสุดเดิมของมันก็คือ หนึ่งจุด หกหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ผมก็เลยตั้ง stop loss ที่ตรงนี้นะครับ ผมเรามาไล่ดูออเดอร์กันนะครับออเดอร์ที่ผม อย่าง อย่างอันนี้ผม buy อี ยู นะครับ ออเดอร์นี้ผม buy อี ยู เรามาดู อี ยู กันนะครับว่าเทคนิคการตั้ง stop loss stop loss ผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่สามสี่ นะครับเรามาดู อี ยู ตลาดวันศุกร์มันวิ่งนิดหน่อยนะครับอ่านี่มันวิ่งเป็นเทรนนะครับนี่มันวิ่งเป็นเทรน ผม buy อี ยู นะครับ ที่ หนึ่งจุดสามห้าศูนย์ห้า นะครับ อ่าจุดสามห้าศูนย์ห้า หนึ่งจุดสามห้าศูนย์ห้า ก็แถวราคา ประมาณนี้นะครับ ผมเข้า buy แล้วก็ stop loss ผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่สามสี่ นะครับเรามาดู stop loss สามสี่สามสี่ อ่าประมาณนี้นะครับ คือที่ผมใส่ stop loss ตรงนี้เพราะว่า ถ้ากราฟมันทะลุ trend line ที่ผมลากนะครับมันทะลุลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับผม buy คือซื้อขึ้น ถ้ากราฟมันทะลุลงมาด้านล่างนะครับ ยิ่งมันทะลุ trend line ลงมามากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ การที่กราฟมันจะกลับขึ้นไปหาออเดอร์ที่ผม buy ไว้ก็มีน้อยนะครับเพราะนั้นผมก็ใส่ stop loss ที่นี่นะครับที่ผม buy เพราะว่า อี ยู มันเป็นเทรน มันเป็นมันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับ อันนี้คือเทคนิคการ ตั้ง Stop Loss โดยใช้เส้น Trend Line นะครับ การจะตั้ง Stop Loss นะครับ มันก็ต้องสัมพันธ์กับการบริหารพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับ การบริหารพอร์ตการลงทุนจะบริหารยังไงก็ดูวิดีโอ ผมได้นะครับ ผมก็ทำวิดีโอไว้อยู่นะครับ ใน ดูได้ในใน Channel ของผมนะครับ เข้าไปที่ youtube dot com slash fxwinning นะครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตามนี้นะครับ ในนี้จะมีวิดีโอที่ผมอัปโหลดเข้าไปเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามผม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ เมื่อเข้าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาดูที่ วิดีโอนะครับ คลิกที่วิดีโอ เสร็จแล้วก็จะมีวิดีโอนะครับ เราสามารถเลือกที่จะ <coughs> เข้าไปดูดูวิดีโอผมได้เยอะมากนะครับ ผมก็ อัปโหลดเข้าไปในนั้นนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับผมก็ทำเป็นการบริหารพอร์ตการลงทุนนะครับ ตรงนี้ อย่าลืมนะครับ การตั้ง Stop Loss เทคนิคก็คือใช้เส้น Trend Line นะครับ ใช้เส้น Trend Line สมมติว่าเราเข้า buy อี ยู เนี่ยนะครับ Stop Loss เราก็อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างก็คือ อ่าถ้ามันหลุด Trend Line ตรงนี้มาเนี่ยนะครับ ลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะขึ้นไป ด้านบนนี่ ต่อก็ ก็มีน้อยนะครับ สู้เราตัด cut loss แล้วก็เข้าไปเทรดใหม่ดีกว่า ดีกว่าที่จะรอ นะครับ เรามาดูกราฟ อี ยู นะครับ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เขา เอ่อ เขาเปิด ตอนนั้นผมจำได้ว่า อี ยู มันลงไปเยอะมากนะครับ นี่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ เขาเปิด buy อี ยู ที่ประมาณ หนึ่งจุด รู้สึกว่า เขาจะ buy ที่ หนึ่งจุดสาม สามหนึ่งสามสองกว่าๆเนี่ย แต่ว่านานแล้วครับ เป็นปีกว่าเกือบสองปีแล้ว แล้วก็เขา buy โดยที่ไม่มี stop loss นะครับ แล้วก็ buy เยอะด้วยนะครับ ใส่หนึ่งล็อตก็คือจุดละสิบเหรียญ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย อี ยู นะครับ มันลงมาแรงมากนะครับ มันลงมาต่ำสุดที่ ตอนนั้นเนี่ยนะครับ จากที่เขา buy เนี่ยผมจำได้ว่าเขาติดลบเกือบพันจุดนะครับพันจุดนี้ก็คือ หมื่นเหรียญนะครับ เขา เขาต้องเติมเงินเข้าไปในพอร์ตอีก นะครับเติมเงินเข้าไปในพอร์ตอีกเพื่อที่จะ ให้มันมี margin เพิ่มขึ้นนะครับ ดีนะครับที่ อี ยู เนี่ยมันลงไปแล้วมันขึ้นมานะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนเพื่อนผมนี่โดนล้างพอร์ต ชัวร์เลยครับเพราะว่าไม่มี stop loss จุดสำคัญเลยคือไม่มี stop loss ถามว่าถ้าเพื่อนเพื่อนผมนะครับถ้าเขาตั้ง stop loss นะครับประมาณสักร้อยจุดนะครับแล้วก็มาเทรดใหม่ นะครับเขาก็ ก็ยัง ก็ยังสามารถทำกำไรได้นะครับ ถามว่าตอนนั้นที่เขาเขาเปิด เปิด buy อี ยู แล้ว อี ยู มันลงมาเกือบพันจุดนะครับ ถ้าเกิดว่า อี ยู มันไม่ขึ้นแล้วมันลงไปอีกเนี่ยครับเพื่อนผมนี่โดนล้างพอร์ตแน่นอน คงไม่มีเงินไปเติม ให้มันมี margin เพิ่มนะครับแต่ยังโชคดีนะครับที่ อี ยู มันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดนะครับ ถ้าไม่มี stop loss ผมแนะนำว่าอย่าเทรดนะครับเราต้องฝึก ฝึกการตั้ง stop loss นะครับ ไม่งั้น จะเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนหลายๆคนนะครับที่ไม่มี stop loss การตั้ง stop loss ใส่ stop loss ดีที่สุดนะครับ ถามว่า จุด stop loss คือจุดไหนนะครับ ก็ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับคือ ใช้เส้น trend line ลากนะครับ เส้น trend line ลากนะครับ trend line นะครับถ้าเราจะลาก trend line กราฟมันจะวิ่งเป็นเทรนนะครับ กราฟจะวิ่งเป็นเทรน การลาก trend line นะครับ เทคนิคของของมันคือ trend line เนี่ยมันจะเฉียงประมาณนี้ครับประมาณสี่สิบห้าหรือสี่สิบองศาถ้ามันหลุด trend line ที่เฉียงประมาณสี่สิบหรือสี่สิบห้าองศาไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ย จี ยู เนี่ยนะครับ ที่ผมเปิดออเดอร์อยู่เนี่ยนะครับมีออเดอร์ค้างอยู่อันหนึ่ง ผม sell นะครับเพราะว่าสังเกตว่า trend line เนี่ยมันจะมีมันจะ นะครับจากจุดสูงตรงนี้นี้จุดขึ้นมาอีกมันไม่ผ่าน trend line ที่ผมลากไว้นะครับ พอปุ๊บนะครับ ผมก็เข้ามา sell ตรงนี้อีก แต่ stop loss ผมก็ตั้งตรงนี้นะครับจุดไข่ปลาเนี่ยนะครับ คือถ้ามันขึ้นมา rebound ขึ้นมา อ่าแล้วมา ตรงราคานี้นะครับมันก็ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะจะลงมาหาราคาที่ผม sell เนี่ยก็มีน้อยนะครับผมก็เลยใส่ stop loss ถ้ามันไปชน stop loss ผม ผมก็เทรดใหม่นะครับ หาจังหวะเข้าไปเทรดใหม่ และก็อย่าลืมนะครับใส่ใส่ ใส่ target ไว้ด้วยก็จะดีนะครับ หรือไม่ก็ถ้าไม่ใส่ target ถ้าเราเข้าตลาดถูกทางนะ ถ้าอย่างอย่างอันนี้นะครับออเดอร์นี้ถ้าผม sell แล้วมันลงมาเรื่อยๆ ตามที่ตามเทคนิคของผม ผมก็ใช้ trailing stop ไล่ตามหลังนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจ trailing stop ก็ไปดูวิดีโอผมได้นะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ trailing stop ทำยังไงนะครับ คืออะไร สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็คิดว่าเนื้อหาก็น่าจะ พอเข้าใจแล้วน่าจะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ